น่ารักล่าสุดค่ะมีคลิปใหม่นะคะจาก YG ปล่อยออกมานั่นก็คือล่าสุดนะคะน้องชิกิต้าและก็น้องอาฮยอนมาเล่น challenge ค่ะทุกคน ซึ่งเด็กๆค่ะก็มาเต้น Billionaire นะคะ รอบนี้จะเป็นคู่น้องชิกิต้ากับพี่อาฮยอนน่ารักค่ะ แต่งตัวก็โทนสีดำตอนแรกนี่ก็เริ่มต้นด้วยความแมวเหมียวนะคะ น้องอาฮยอนมีการ present น้องสาวใช่ไหมคะนั่นน้องชีก็ชู 2 นิ้วค่ะ แล้วก็เสื้อน้องชีคือเซลีนเซใจนี่เร็วๆนี้ไม่รู้ว่าจะมีข่าวดีเซลีนมาจีบปะเนี่ยและหลังจากนั้นน้องๆก็เต้นกันอย่างตัวแม่ตัวมัมแต่ว่าตอนท้ายนี่นะคะ ดูเหมือนว่าจะออกแนว comedy นะคะเนี่ยน่ารักมากๆค่ะ เจ้าชีก็คือปล่อยพลังให้พี่อาฮยอนแล้วหนึ่งหน้าตีสุดๆเลยทุกคน คลิปช็อต Baby Monster มาแล้วฝากทุกคนไปชมกันเยอะๆนะคะ
Got rules, hit a break. Say one more, just in your face.
และล่าสุดความเคลื่อนไหวของน้องชิกิต้าค่ะ ก็ได้มาอัปเดต Weverse มาด้วยชุดสุดน่ารักเลยนะคะเนี่ยลายแบบว่าคล้ายๆกางเกงแมวเลยอะแล้วก็โอ้โห นี่คือของสะสมของน้องนะคะ เป็น Crybaby Pop Mart คือเต็มเลยนะคะทุกคนกว่าจะโตนี่ต้องสร้างเป็น landmark เลยนะคะเต้า เป็นความสุขของน้องชินั่นเองค่ะ แล้วก็มีภาพที่ถ่ายกับอัลบั้มมาด้วยนะคะ ของสะสมเยอะมากๆค่ะน้องชิก็ฝากไป engage ที่ Weverse น้องด้วยนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะน้องชิกิต้าก็คือคึกคักเลยพี่ๆมาอวยพรวันเกิดนะคะ พี่รามิก็เด็กน้อยสุขสันต์วันเกิด ที่บอกว่าเด็กน้อยสุขสันต์วันเกิดเนี่ยค่ะเป็นภาษาไทยเลยนะ น่ารักมากๆค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะเจ๊เคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สวยวันสวยคืนนะจ๊ะ